แต่ละคนเกิดมามีบุญไม่เท่ากัน ชาติที่แล้วทำอะไร
เวชระเบียนเนี่ยที่ทำ
เวชระเบียนค่ะเป็น ประวัติของผู้ต้องขังป่วยทั้งเรือนจำค่ะ
อ่า อืม
ตั้งแต่รับใหม่เราก็จะเก็บไว้ที่นี่เป็นข้อมูลไม่ว่าจะเป็นพ้นโทษแล้ว
ครับ
หรือว่า เข้าใหม่
อืม
พ้นโทษแล้วเราจะเก็บ OPD card ไว้ประมาณ 5 ปีค่ะเผื่อนักโทษหมุนเวียนกันเข้าออกค่ะหลวงพ่อ
อืม อ่าเออ แต่ดีพอกั้นเงี้ยมันก็ดูดีเลย
ค่ะ สำหรับอันนี้เป็น ห้องที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คือมุมราชทัณฑ์ปันสุข ค่ะก็มีสื่อทางเทคโนโลยีวิดีทัศน์ให้ดู
ครับ
ก็จะเน้นเรื่องสุขอนามัยของผู้ต้องขังเราโลก
เนี่ยอันนี้คือเราทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ที่เป็นส่วนของอลูมิเนียมอบขาวเนี่ยฮะ ก็ เอาช่าง จากข้างนอกเข้ามาทำการประกอบในการทำ นะครับ ก็มันก็สามารถช่วยเหลือผู้ นักโทษอ่ะ ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยและโดยเฉพาะการตรวจตาเนี่ยก็สำคัญ นะครับแล้วก็การให้การปรึกษาก็สำคัญบางคนมีความเครียดมีความทุกข์ก็ พูดง่ายๆก็มาที่สถานพยาบาล นะครับในเรือนจำกลางนครปฐมสำหรับผู้ที่ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขัง นะครับเป็นนักโทษที่อยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นั่นเองครับ